บทที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสี่ กลิ่นอายโบราณและเหล่าผู้อาวุโสในร้านยา เทือกเขาขู่เซิง เนื่องด้วยแสงสีเลือดที่แผ่ซ่านมาจากเส้นขอบฟ้า จันทราแดงจวนจะหวนกลับมาเจตจำนง ฝ่ายชั่วในจิตใจของสรรพสัตว์ต่างสูญเสีย การควบคุมและระเบิดออกมา ความโกลาหลจึงบังเกิดไปทุกหนแห่ง การแข่งขันดำเนินไปอย่างต่อเนื่องมิหยุดหย่อน จะมีก็เพียงบนเนินเขาบริเวณชายขอบของเทือกเขาขู่เซิงแห่งนี้ ที่มีเมืองดินขนาดเล็กตั้งอยู่ ที่นี่ยังคงเป็นดั่งที่เคยเป็นมา อบอวลไปด้วยความอบอุ่นอย่างยิ่งตั้งแต่ต้นจนจบ ผู้คนต่างแย้มยิ้มให้แก่กันมิตรีจิตต่อกัน โดยปราศจากความอาฆาตมาตร้าย เปี่ยมไปด้วยความรักใคร่กลมเกลียว ชาวเมืองในเมืองดินแห่งนี้ครึ่งหนึ่งเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของเหล่าศิษย์ของลีโยเฟยเนื่องด้วยสัมผัสได้ถึงความเมตตาอันยิ่งใหญ่ของท่านรัชทายาทจึงเต็มใจที่จะพำนักอยู่ที่นี่ ส่วนนักพรตอีกครึ่งหนึ่งนั้นคือผู้ที่เดินทางมาจากภายนอกในช่วงเวลาที่ผ่านมา ผู้มาเยือนเหล่านี้ก่อนจะเข้าสู่เมืองดิน ในใจล้วนเต็มไปด้วยความบ้าคลั่ง ทว่าหลังจากเข้ามาแล้วได้สัมผัสถึงความอบอุ่นของที่นี่ จึงได้วางเจตจำนง ชั่วร้ายลง และโอบกอดความงดงามเอาไว้ ความอบอุ่นเช่นนี้มีเพียงในยามที่เสด็จพ่อยังทรงพระชนชีพอยู่เท่านั้น ที่แผ่นดินนี้เคยมีบรรยากาศคล้ายคลึงกัน หมื่นเผ่าพันธุ์อยู่ร่วมกันอย่างเป็นสุข ยามเดินอยู่บนท้องถนนที่คึกคัก ท่านรัชทายาททอดถอนใจออกมา องค์หญิงนิงเหมยในชุดคลุมสีขาวทอดสายตา มองไปยังฝูงชนรอบด้านพลางพยักหน้านางรู้ดีว่าท่านรัชทายาททรงชื่นชอบที่นี่อย่างแท้จริง แววตาของน้องห้าก็ปรากฏร่องรอยแห่งการระลึกความหลัง เมื่อเปรียบกับการถูกผนึกมานานนับกาลเวลา ยามนี้ได้หวนคืนสู่โลกมนุษย์ แม้จะเป็นเพียงพื้นที่เล็กๆมุมหนึ่ง ทว่าก็ยังทำให้หัวใจที่เหน็บหนาวของนางได้รับความอบอุ่นขึ้นมาบ้าง ทว่าในตอนนั้นเอง ชายหนุ่มร่างกำยำที่เดินตามหลังพวกเขามาก็อดมิได้ที่จะเอ่ยขึ้น พี่ใหญ่ท่านเรียกสิ่งนี้ว่าความอบอุ่นงั้นหรือ ทุกหย่อมหญ้าที่นี่ล้วนแฝงไว้ด้วยพลังของท่าน ลมจะพัดอย่างไรหญ้าจะไหวอย่างไร ล้วนต้องขึ้นอยู่กับอารมณ์ของท่านทั้งสิ้น สีหน้าของท่านรัชทายาทขรึมลงทอดสายตามองค์เจ้าแปดด้วยความมิพอใจ องค์หญิงมิงเหมยหันขวับสายตาพลันเย็นเยียบลง น้องห้าเองก็ขมวดคิ้วแล้วมองค้อนไปเช่นเดียวกัน เมื่อถูกพี่น้องทั้งสามจ้องมองเช่นนั้น ชายหนุ่มร่างกำยำก็สั่นสะท้านไป ทั้งร่าง สูดลมหายใจเข้าตามสัญชาตญาณใบหน้าปรากฏ แววประจบเอาใจร่างกายพลันสั่นไหววูบหนึ่ง เปลี่ยนโฉมกลายเป็นชายชราไปอีกคน สถานที่ช่างดีเหลือเกินอบอุ่นเหลือเกินข้าชอบเหลือเกิน ท่านรัชทายาทมีสีหน้าเรียบเฉยก้าวเดินต่อไป องค์หญิงหมิงเหมยและน้องห้าถอนสายตากลับมา เจ้าแปดลอบถอนหายใจด้วยความโล่งอก สวีชิงจมลงสู่ความครุ่นคิดเขามองออกถึงลำดับสถานะระหว่างบุตรธิดาของจูจ่ายเหล่านี้ องค์หญิงหมิงเหมยมีสถานะสูงสุดท่านรัชทายาทรองลงมาเพียงเล็กน้อยทว่าพวกเขาทุกคนต่างก็ยอมตามใจองค์หญิงห้าส่วนเจ้าแปดผู้นี้ สวีชิงนึกถึงภาพที่เห็นผ่านสัมผัสเทวะก่อนหน้านี้ยามที่อีกฝ่ายถูกอัดจนน่วม สถานะก็น่าจะพอๆกับหนิงเหยียนนั่นแหละ เมื่อรับรู้ได้เช่นนั้นสวีชิงก็ขยับฝีเท้าเดินตามหลังองค์หญิงหมิงเหมยและองค์หญิงห้าเข้าไปยิ่งเข้าใกล้ร้านยามากขึ้นเรื่อยๆมินานเงาร่างของอูเจี้ยนหวู่และบรรพบุรุษม่อกุยหรือม่อกุยเหล่าจู่ก็ปรากฏสู่สายตาของสวีชิงพร้อมกับบทกวีที่รังสรรค์ขึ้นใหม่ก็แว่วเข้าสู่โสตประสาทในวินาทีนั้น สิบฟ้าเก้าดินแปดลมเจ็ดสมุทรหกวิถีห้าธาตุพวกเจ้าจงรีบซื้อหนึ่งไปสองมาสามโอสถสี่ไพศาลห้าวิญญาณหกอักษรต่อราคาค่ามิขาย บทกวีของอู่เจี้ยนหวู่ในช่วงที่อยู่หน้าร้านยาในเมืองดินแห่งนี้ได้เปลี่ยนรูปแบบไปหลายครั้งแล้วยามนี้ถึงขั้นมีการริเริ่มสร้างสรรค์ใหม่สั่นสะเทือนไปทั้งถนนดึงดูดชาวเมืองจำนวนมากให้เข้าไปเลือกซื้อ บรรพบุรุษม่อกุยที่อยู่ข้างๆดูเหมือนจะยอมจำนนต่อโชคชะตาแล้วเขายืนอยู่ตรงนั้นอย่างเบื่อหน่ายทว่าในส่วนลึกของหัวใจเขายังคงขบคิดหาวิธีหลบหนีออกจากที่นี่อยู่ตลอดเวลา เขามีความระมัดระวังยิ่งนักในช่วงหลายวันที่ผ่านมาจึงมิได้บุ่มบ่ามกระทำการใดๆเอาแต่เฝ้าสังเกตการอยู่ตลอด ทว่าในยามนี้เขาเริ่มจะมองเห็นเบาะแสบางอย่างยามที่ในใจกำลังวิเคราะห์แผนการซ้ำแล้วซ้ำเล่าทันใดนั้นหางตาก็เหลือบไปเห็นผู้ที่เดินมาตามถนนเขาตัวสั่นไปทั้งร่างตามสัญชาตญาณปรากฏท่าทางประจบเอาใจเตรียมจะเลียนแบบอูเจี้ยนหวู่เพื่อร่ายบทกวีทว่าในวินาทีถัดมา เขาเห็นหญิงชราสองคนในชุดดำและชุดขาวที่เดินอยู่ข้างกายท่านรัชทายาท เมื่อเห็นหญิงชราชุดขาวสมองของบรรพบุรุษม่อกุยก็ดังสนั่นกัมปนาท ระดับหยุนเสินเทพสถิตอีกคนงั้นหรือ ร่างกายของเขาสั่นเทิ้มภายในใจเต็มไปด้วยความเหลือเชื่อจากนั้นสายตาก็เลื่อนไปหยุดที่หญิงชราชุดดำคนที่สองในหัวพลันปั่นป่วนอย่างรุนแรง คนนี้ก็ระดับหยุนเสิน บรรพบุรุษม่อกุยจ้องมองไปยังชายชราร่างกำยำล่ำสันที่อยู่ท้ายสุดด้วยความมึนงง ยังมีอีกคน ลมหายใจของบรรพบุรุษม่อกุยแทบจะหยุดชะงักไปชั่วขณะเขารู้สึกว่าทั้งหมดนี้ช่างมิเหมือนความจริงเอาเสียเลยราวกับกำลังฝันอยู่กระทั่งเขายังคิดว่าแม้แต่ในความฝันก็ยังมิกล้าจินตนาการเช่นนี้ ทั้งหมดนี้ทำให้ร่างกายของเขาพลันอ่อนปวกเปียก แล้วทรุดเข่าลงกระแทกพื้นดัง ปึ๊ด เขายอมสยบแล้วสยบอย่างมิเคยเป็นมาก่อน ในยามนี้เขาไม่มีความคิดที่จะหลบหนีอีกต่อไป เขารู้สึกว่าในมหาบรรพตจี้เย่แห่งนี้ หากวิหารจันทราแดงมิได้ทุ่มสุดตัว หรือชื่อหมู่มิได้จุติลงมาด้วยตนเอง ก็คงมิมีผู้ใดสามารถช่วยเขาได้อีกแล้ว อู่เจี้ยนหวู่ประหลาดใจนักเขามองตามสายตาของม่อกุยเหล่าจู่ไปทางต้นถนน เมื่อเห็นสวีชิงและท่านรัชทายาทเขากำลังจะเอ่ยทักทายทว่าในวินาทีถัดมาเขาก็เห็นหญิงชราสองคนและชายชราที่ตามหลังมา ภาพของชายชราและหญิงชราทั้งสี่ที่เดินตรงมาพร้อมกันทำให้อู่เจี้ยนหวู่ชะงักงันขยี้ตาตามสัญชาตญาณเพื่อให้แน่ใจว่ามิได้ตาฝาดเมื่อยืนยันได้แล้วในหัวของเขาก็ดังสนั่นประดุจอสนีบาตพันหมื่นลูก คงมิใช่หรอกนะหรือว่า มาเพิ่มอีกสามคนหรือ อู่เจี้ยนหวู่โง่งมไปแล้วเขาไม่แน่ใจว่าการคาดเดาของตนเป็นความจริงหรือไม่ทว่านั่นมิได้ลดทอนความตกตะลึงมหาศาลที่เกิดขึ้นในใจเลย ยามที่เขายืนอึ้งอยู่ตรงนั้นสวีชิงและพรรคพวกก็เดินผ่านหน้าเขาไป จนกระทั่งเจ้าแปดเดินมาถึงข้างกายเขาเหลือบมองแวบหนึ่งแล้วแสยะยิ้มออกมา เจ้าหนูน้อยบทกวีมิเลวเลย ประโยคนี้ตกลงสู่โสตประสาทของอู่เจี้ยนหวู่ราวกับสายฟ้าฟาดลงกลางใจร่างกายเขาอ่อนยวบทรุดเข่าลงกับพื้นจ้องมองเงาร่างเหล่านั้นที่เดินเข้าร้านยาไปอย่างเหม่อลอย จนถึงยามนี้เขายังคงมิอยากเชื่อสายตาตนเองเขาขบกัดลิ้นตนเองตามสัญชาตญาณท่ามกลางความเจ็บปวดนั้นเขาก็พึมพำออกมาอย่างเสียขวัญ ข้าถึงกับได้พบระดับหยุนเสินตัวเป็นๆถึงสี่คน ภาพเบื้องหน้าถูกจารึกไว้ในความทรงจำของอู่เจี้ยนหวู่อย่างลึกซึ้งเขารู้สึกว่าในชั่วชีวิตนี้คงมิอาจลืมเลือนฉากนี้ไปได้อีกแล้ว ภายในร้านยาในวินาทีที่สวีชิงเดินเข้าไปหลิงเอ๋อก็แสดงความยินดีเตรียมจะวิ่งเข้ามาหาทว่าเมื่อสังเกตเห็นชายชราและหญิงชราทั้งสามคนที่มาพร้อมกับสวีชิงนางก็ชะงักฝีเท้าลงด้วยความฉงนสงสัย แม่นางน้อยเผ่ากู่หลิงผู้นี้มิเลวเลย องค์หญิงมิงเหมยมองไปยังหลิงเอ๋อพลางปรากฏรอยยิ้มบนใบหน้า นางชื่นชมในวิธีการต่อสู้ของเผ่ากู่หลิงในช่วงปีแรกๆนางก็มีสหายในเผ่ากู่หลิงอยู่บ้างสำหรับหลิงเอ๋อนั้นนางจึงมิได้รู้สึกแปลกหน้านัก เพราะยามที่สวีชิงช่วยเหลือนางออกมาหลิงเอ๋อก็อยู่กับสวีชิงด้วย สวัสดีค่ะคุณย่าหลิงเอ๋อได้ยินดังนั้นก็ค่อยๆเดินไปอยู่ข้างกายสวีชิงดึงชายเสื้อของเขาไว้พลางเอ่ยทักทายองค์หญิงมิงเหมยอย่างนอบน้อม รอยยิ้มขององค์หญิงมิงเหมยแฝงไว้ด้วยความเมตตาพลางพยักหน้าให้ น้องห้าที่อยู่ข้างๆก็มองออกถึงความสัมพันธ์ระหว่างสวีชิงและหลิงเอ๋อสีหน้าจึงดูอ่อนโยนขึ้นมากส่วนเจ้าแปดนั้นล่วงรู้ดีว่าสวีชิงสำคัญเพียงใดในใจของพี่น้องเหล่านี้จึงได้แต่หัวเราะแหะแหะออกมา ในขณะเดียวกันนกแก้วไร้ขนก็พุ่งบินออกมาจากสวนหลังบ้านอย่างรวดเร็วพลางบินพลางร้องคร่ำครวญออกมา ท่านปู่ท่านกลับมาเสียทีหลายวันที่ผ่านมาค่ะ เงาร่างของนกแก้วยังมิทันได้เข้าใกล้ก็ส่งเสียงกักออกมาคราหนึ่งมันถูกมือใหญ่ข้างหนึ่งตะปบคว้าไว้กลางอากาศในทันที ผู้ที่คว้ามันไว้ก็คือเจ้าแปด เจ้าแปดฉายแววประหลาดในดวงตาจ้องมองนกแก้วพลางเอ่ยขึ้นอย่างประหลาดใจ พี่ใหญ่สายเลือดของเจ้าสิ่งนี้ท่านมีรู้สึกคุ้นเคยบ้างหรือ ก็นับว่าเป็นทายาทของท่านผู้นั้นล่ะนะถูกเจ้าหนูข้างนอกนั้นพอเลี้ยงขึ้นมา ท่านรัชทายาทสวนออกมาเบาๆ บทที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า ถูกพอเลี้ยงขึ้นมางั้นหรือ เจ้าแปดมีสีหน้าประหลาดใจเขาเหลือบมองอู่เจี้ยนหวู่ที่อยู่ด้านนอกคราหนึ่งก่อนจะยกนกแก้วขึ้นมาจดจดจ้องจ้องพิจารณาอย่างละเอียด นกแก้วตัวสั่นงันงกดวงตาฉายแววหวาดกลัวจนสิ้นฤทธิเดชที่จะดิ้นรนมันรู้สึกว่าชายชราเบื้องหน้านี้น่าพรั่นพรึงถึงขีดสุดทั่วร่างของเขาประดุจเตาหลอมขนาดมหึมาที่กำลังลุกโชนหากเขาแผ่พลังออกมาเพียงเศษเสี้ยวตัวมันคงต้องมาลายกลายเป็นเถ้าธุลี ในยามนี้ผู้ที่ตัวสั่นเทาพอกันคือหนิงเหยียนที่กำลังถูพื้นอยู่เขาเป็นเช่นเดียวกับอูเจี้ยนหวูด้านนอกคือในหัวสมองดังสนั่นกึกก้องได้แต่จ้องมองพวกท่านรัชทายาทอย่างโง่งมจิตใจสั่นคลอนอย่างรุนแรงจนมิอยากจะเชื่อสายตาตนเอง ล้วนเป็น ล้วนเป็นระดับหยุนเสินเทพสถิต ทั้งหมดมาที่ร้านยางั้นหรือ หลี่โยเฟยยิ่งอาการหนักกว่าเขาตัวสั่นเทาจนคุกเข่าลงกับพื้นนานแล้ว ทว่าหากเทียบกับพวกเขาโยจิงกลับดูสงบนิ่งกว่ามาก ในวินาทีที่เห็นองค์หญิงหมิงเหมยและพรรคพวกแม้ในใจจะบังเกิดความตระหนกขวัญทว่านางก็กลับมาสงบได้อย่างรวดเร็วอย่างไรเสียการรับใช้ระดับอวินเสินหนึ่งท่านกับการรับใช้สี่ท่านก็ดูมิได้ต่างกันนักอย่างไรนางก็ต้องต้มน้ำเหมือนเดิม สิ่งที่นางใส่ใจที่สุดยังคงเป็นความเกลียดชังและความแค้นที่มีต่อศิษย์พี่ใหญ่เฉินเอ้อหนิว ส่วนศิษย์พี่ใหญ่นั้นในยามนี้เขามีสีหน้าตื่นเต้นยิ่งนักใบหน้าพอกพูนไปด้วยความประจบเอาใจเขารีบวิ่งออกมาจากห้องหลังร้านอย่างรวดเร็ว ท่านปู่ท่านกลับมาแล้ว เมื่อเช้ามืดข้าได้ยินเจ้านกแก้วมันร้องทักในตอนนั้นข้าก็เดาได้ทันทีว่าท่านปู่อาจจะกลับมาในวันนี้ช่างดียิ่งนักขอรับ สวัสดีครับ คุณย่าสวัสดีครับ คุณปู่ศิษย์พี่ใหญ่ค้อมตัวคำนับปากหวานประจบประแจง พยายามทำน้ำเสียงให้ดูเป็นมิตรที่สุด ทว่าในใจกลับสั่นเทาเขา แม้จะคาดการไว้บ้าง แต่ก็คิดไม่ถึงว่าสวีชิงจะพาคนกลับมาทีเดียวถึงสี่ท่าน ให้ตายเถอะ เจ้าแปดได้ยินดังนั้นจึงละสายตาจากนกแก้ว เหลือบมองศิษย์พี่ใหญ่แวบหนึ่ง ก่อนจะเอ่ยกับท่านรัชทายาท พี่ใหญ่เหตุใดที่นี่ของท่านถึงยังมีเทวทัน เทพวิปลาสอยู่อีกเล่า แถมกลิ่นอายยังคุ้นเคยยิ่งนักข้าจำได้ว่าเมื่อหลายปีก่อนยามที่ข้าพอจะมีสติอยู่บ้าง เคยมีนักพรตที่มีกลิ่นอายคล้ายคลึงกันนี้ไปป้วนเปี้ยนอยู่หน้าประตูที่ผนึกข้าไว้ ทุกครั้งที่ข้าทุบประตูอีกฝ่ายก็จะเคาะประตูตอบท่าทางช่างน่าหมั่นไส้ยิ่งนัก ใช่เจ้าหรือไม่ เจ้าแปดเอ่ยพลางจ้องมองศิษย์พี่ใหญ่อย่างมีเลศใน ศิษย์พี่ใหญ่กระพริบตาปริบๆกำลังจะอ้าปากเอ่ยคำน้องห้าที่อยู่ข้างๆก็ส่งเสียงเย็นชาออกมา หลายปีก่อนมีคนใช้วิชาเส้นสวงร่ายรำเทพเจ้าส่งจิตสัมผัสสายหนึ่งเข้าไปในแดนผนึกของข้าและยื่นข้อเสนอที่มิจึงควรค่าจึงกินมันเข้าไปเสีย คำพูดของทั้งสองทำเอาหนิงเหยียนสูดลมหายใจเข้าด้วยความเสียวไส้อู่เจี้ยนหวู่ที่อยู่นอกร้านถึงกับขวัญหนีดีฝ่อแม้แต่สวีชิงเองก็ยังลอบมองศิษย์พี่ใหญ่ด้วยสายตาที่มีความหมายลึกซึ้ง ศิษย์พี่ใหญ่ใจสั่นรัว เออหนิวหลายปีมานี้เจ้าก่อเรื่องเก่งถึงเพียงนี้เชียวหรือ ท่านรัชทายาทเอ่ยเรียบเรียบ ศิษย์พี่ใหญ่รีบส่ายหน้าเป็นเผาวันพลางเอ่ยเสียงเบาอย่างระมัดระวัง ท่านปู่ท่านดูข้าออกจะเรียบร้อยปานนี้ เรื่องนี้ต้องเป็นเรื่องเข้าใจผิดแน่ๆขอรับ ท่านรัชทายาทยิ้มกึ่งแต่อันที่จริงมิได้ติดใจเอาความเขาพาพี่น้องของตนเดินไปยังที่นั่งประจำยามที่นั่งลงโยจิงก็รีบถือหามน้ำเข้ามาอย่างรวดเร็วรินน้ำชาถวายทั้งสี่ท่านอย่างนอบน้อม องค์หญิงมิงเมยยกถ้วยชาขึ้นจิบสายตาเหลือบมองไปรอบด้านพลางพยักหน้าเบาๆที่นี่นับว่าดียิ่ง น้องห้ากวาดสายตามองไปทั่วร้านยาไล่ไปตั้งแต่ร่างของหนิงเหยียนและคนอื่นๆก่อนจะพยักหน้าเล็กน้อย ความเยาว์วัยช่างดีเหลือเกิน เจ้าแปดดื่มรวดเดียวหมดถ้วยแล้วถอนหายใจยาว พวกท่านว่าดีมันก็ย่อมต้องดีจริงๆนั่นแหละ และแล้วท่ามกลางความตระหนกตกใจของทุกคนในร้านยาวันเวลาหนึ่งวันก็ผ่านพ้นไป เมื่อเปิดร้านในวันที่สองทุกอย่างในร้านยายังคงดูเป็นปกติหนิงเหยียนถูพื้นโยจิงต้มน้ำอูเจี้ยนหวูและหม้อกุยเหล่าจู่คอยตะโกนเรียกลูกค้าลีโยเฟยคอยช่วยงานเบ็ดเตล็ดส่วนศิษย์พี่ใหญ่คอยยืนคุมเชิง สิ่งที่ต่างออกไปคือวันนี้พวกเขาขยันขันแข็งเป็นพิเศษและผู้ที่มานั่งจิบชาก็เพิ่มเป็นสี่ท่าน ทว่าโดยส่วนใหญ่แล้วก็ยังคงมีเพียงท่านรัชทายาทที่นั่งอยู่ตรงนั้นคนเดียว เนื่องจากในช่วงครึ่งเดือนต่อมา องค์หญิงหมิงเหมยดูจะให้ความสนใจในตัวหลิงเอ๋อเป็นพิเศษ นางมักจะพาหลิงเอ๋อออกไปข้างนอกบ่อยครั้ง และทุกครั้งที่กลับมาหลิงเอ๋อจะดูตื่นเต้นยิ่งนัก อีกทั้งคลื่นพลังบำเพ็ญเพียรก็เพิ่มพูนขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ส่วนสุ่มไก่ที่สวนหลังบ้านนั้น กลับดึงดูดความสนใจของน้องห้า ดูเหมือนนางจะชื่นชอบลูกไก่ตัวน้อยเหล่านั้นยิ่งนัก จนถึงขั้นรับช่วงงานต่อจากหนิงเหยียนไปเสียเอง ทางด้านเจ้าแปดหลังจากได้สัมผัสกับทุกคนเขาก็เกิดความสนใจในตัวเฉินเอ้อหนิวอยู่ไม่น้อย ฝ่ายศิษย์พี่ใหญ่เองก็พยายามประจบเอาใจอย่างสุดกำลัง ผลคือยามปกติหนึ่งอาวุโสหนึ่งรุ่นเยาว์คู่นี้จึงพูดคุยกันอย่างถูกคอ ส่วนทางด้านสวีชิงยามนี้เขาเริ่มปรับตัวเข้ากับน้ำหนักของดวงอาทิตย์ได้แล้ว และหมวกที่สวมอยู่บนศีรษะก็พอจะแบกรับไหว ในตอนนั้นเองการบำเพ็ญเพียรรูปแบบใหม่ของเขาก็ถูกท่านรัชทายาทหยิบยกขึ้นมา ทว่าต่างจากครั้งก่อนๆ เพราะคราวนี้องค์หญิงหมิงเหมยร่วมอยู่ด้วย สวีชิงวิถีสวรรค์ของเจ้า ขุนเขาเทพสถิตรวมถึงวิญญาณแรก เริ่มที่เจ้าเปลี่ยนให้เป็นกรงขัง ทั้งสามประเภทนี้มีความพิเศษเฉพาะตัว ไว้รอให้ระดับบำเพ็ญเพียรของเจ้าทะลวงผ่านไปก่อน ค่อยไปทำความเข้าใจอีกครั้ง ส่วนขวดเก็บเสียงของเจ้าและแสงอรุณรุ่งที่เกิดจากการดับสูญของดวงอาทิตย์ พี่สามของข้าเหมาะสมที่จะชี้แนะเจ้ามากกว่าข้าเสียอีก เมื่อท่านรัชทายาทเอ่ยถึงตรงนี้ ก็หันไปมองพี่สามที่อยู่ข้างๆ สวีชิงนั่งอยู่ฝั่งตรงข้าม ท่านรัชทายาทตั้งใจฟังอย่างจดจ่อ เขาไม่แปลกใจที่ท่านรัชทายาทล่วงรู้ถึงความลับและพื้นฐานทั้งหมดของเขา ยามนี้เขาจึงหันไปมองทางองค์หญิงหมิงเหมยด้วยความเคารพเช่นกัน ขวดเก็บเสียงเป็นของวิเศษแห่งราชวงศ์ แม้แต่ข้าก็มิล่วงรู้ถึงรากเหง้าอันลึกลับของมัน ทว่าภายในนั้นแฝงไว้ด้วยวิถีแห่งกาลเวลาอย่างแน่นอน เพียงแต่วิถีนี้มิใช่สิ่งที่อาจเรียนรู้ได้โดยตรง เจ้าจำเป็นต้องทำความเข้าใจและจารึกมันไว้ในใจอยู่เสมอ กาลเวลานั้นลึกลับสุดอย่างถึงเส้นทางของแต่ละคนล้วนมิซ้ำกัน องค์หญิงมิงเหมยกวาดสายตามองสวีชิงแวบหนึ่ง ร่างกายของสวีชิงพลันแข็งทื่อ เขามีความรู้สึกราวกับถูกมองทะลุปรุโปร่งไปถึงทุกซอกทุกมุม ตะเกียงชีวิตของเจ้าได้ก้าวเข้าสู่เส้นทางแห่งวิถีเนิ่นนานแล้ว จงเดินต่อไปเสียเถิด และการที่เจ้าสามารถรวบรวมตะเกียงชีวิตของตนเองขึ้นมาใหม่ในทิศทางย้อนกลับ โดยมิได้มีสายเลือดของจูจ่าย เช่นพวกเรา เรื่องนี้มิธรรมดาเลย ดูท่าทางนี่คงเป็นเหตุผลที่ท่านรัชทายาทเล็งเห็นแววในตัวเจ้า ท่านรัชทายาทได้ยินดังนั้นก็สวนออกมาเบาๆ น่าเสียดายที่แดนผนึกของเจ้าก้าวนั้น ด้วยความสามารถของพวกเราในยามนี้ มิอาจเปิดออกได้โดยไร้ซุ้มเสียง มิเช่นนั้น หากเจ้าก้าวหลุดพ้นออกมาได้ วิชาเทวะอัคคีตะเกียงชีวิตของเขาจะเหมาะสมกับเจ้าหนูนี่เป็นที่สุด พี่สามพยักหน้าเห็นด้วยก่อนจะเอ่ยต่อ ส่วนแสงอรุณรุ่งแสงชนิดนี้พบเจอได้ยากยิ่งแม้แต่ข้าเองก็มิเคยศึกษาวิจัยมันอย่างจริงจัง ทว่าในอดีตยามที่ข้าอยู่กับกูหวงจักรพรรดิโบราณข้าเคยเห็นองค์ชายท่านหนึ่งครอบครองมันอยู่ในยามนั้นองค์ชายท่านนั้นสำแดงแสงอรุณรุ่งออกมาจนสามารถจำแลงกายเป็นดวงอาทิตย์ได้ภายในพริบตา แม้จะยากที่จะสำแดงอานุภาพได้ทั้งหมดทว่ามันก็แฝงไว้ด้วยพลังแห่งสุริยันบางส่วนรัศมีเจิดจ้าพันหมื่นลี้ยิ่งใหญ่ไพศาลจนน่าพรั่นพรึงวิชามนตราทั้งปวงล้วนมิอาจระคายผิวเขาได้แม้เพียงนิด ดังนั้นเจ้าหนูน้อยเจ้าอย่าได้ถูกกรอบความคิดพันธนาการไว้ในบางคราววิชาเวทบางอย่างสิ่งที่ตัดสินความแข็งแกร่งก็คือจินตนาการของเจ้าเจ้าสามารถนำความสามารถอื่นๆมาผสมผสานและจับคู่กันได้อย่างสมบูรณ์ องค์หญิงมิงเหมยจ้องมองสวีชิงแววตาฉายร่องรอยแห่งความคาดหวังนางรู้ดีว่าเรื่องบางเรื่องพูดง่ายทว่าการจะทำความเข้าใจอย่างถ่องแท้และหลอมรวมเข้ากับความรู้เดิมนั้นเป็นเรื่องที่ยากเย็นแสนเข็ญ และในวันนี้สิ่งที่นางต้องทำคือการทำให้สวีชิงตระหนักว่าแสงอรุณรุ่งและอีกาทองคำสามารถผสานส่งเสริมซึ่งกันและกันได้และการประสานงานเช่นนี้จะช่วยระเบิดอานุภาพที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมออกมานี่คือรูปแบบการจับคู่ที่ดีที่สุดซึ่งสามารถใช้สร้างเป็นท่าไม้ตายสังหารได้เลยทีเดียว สวีชิงกำลังจะได้รับวิชาลับจากการผสานแสงอรุณรุ่งและอีกาทองคำ ภายใต้การชี้แนะของระดับหยุนเสินท่าไม้ตายใหม่ของเขาจะรุนแรงเพียงใด และท่าทางมีเลสในของศิษย์พี่ใหญ่ที่เคยไปแกล้งเจ้าแปดและเจ้าห้าในอดีตจะส่งผลอะไรตามมาหรือไม่ โปรดติดตาม